สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่14นะครับเดือน6 2566นะครับผมคลิปนี้ก็มัดรวม4นอยนะครับพี่ๆหรือว่าบางท่านก็อาจจะเอาไปเสี่ยงโชคในรอบอื่นๆนะครับในเสี่ยงโชคในรอบ ฮานอยกาชาดเนาะฮานอยสามัคคีนะครับก็ขอให้มาเด้งๆนะครับทั้งทุกๆแนวทางที่เอาไปเสี่ยงโชคก็แล้วกันนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้ของเรานะครับในโค้งสุดท้ายมาดูกันว่ามีตัวไหนเข้าบ้างนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้นะครับเฉพาะกิจ นะครับผลที่ออก277กับ61นะครับของเราไม่มีตัวประกบคู่นะครับเลขตารางเนาะให้3กับ8ไปนะครับ อันนี้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ80015นะครับของเราก็ไม่มีนะครับพี่ๆมาได้ไงเนาะ00นะครับ เมื่อวานนี้ก็เลขเบิ้ลมา2รอบนะครับ77กับ00นะครับ รอบปกตินะครับ661กับ07นะครับของเราก็ไม่มีนะครับพี่ๆ เกือบหลุดนะครับเกือบหลุดแล้วนะครับ66 661 07ก็ไม่มีเนาะ ของเรานะครับในรอบสุดท้ายนะครับ VIP นะครับ389กับ78นะครับมาแล้วพระเอกของเรานะครับ ใครวิ่งรูดที่8นะครับในโค้งสุดท้ายเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเนาะอันนี้สายรูดนะครับเข้าเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่89แล้วก็78นะครับของเราตัวเจาะเข้าไปที่8778นะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าผมไม่เน้นให้เน้น86เข้าออก89นะครับเมื่อวานนี้มีพี่ๆมีพี่ๆในกลุ่มนะครับ ก็แตก3ตัวนะครับแตก3ตัวนะครับเพราะว่าผมให้38 386เนาะ เขาออก389นะครับเขาถูก3ตัวตรงนะครับอันนี้พี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะครับเมื่อวานนี้เนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับผมเนาะนะครับเป็น9นะครับ3ตัวตรงเลยนะครับเมื่อวานนี้ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชม นะครับก็ ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้ด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกเนาะ ก็ท่านใดนะครับที่มีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับผมเป็นบ้านเสี่ยงโชคก็ใครเข้าไปแล้วผมขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผมเนาะ วันนี้เรามาดูนะครับว่าเลขตารางเรามีอะไรบ้างนะครับพี่ๆเลขตารางนะครับวันนี้ ผมได้0 3 7 6 5 1นะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้าย เลขวิ่ง ผมให้ไปที่เลข7นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข3นะครับผม70 71 75 76นะครับอันนี้เลข5นะครับพี่ๆ นี่เลข5นะครับ 30 31 35 36 นะครับ ตัวเน้นของเราก็จะเข้าไปที่ 71 30 นะครับ 76 แล้วก็ 35 นะครับพี่ๆเนาะ เลขตารางก็ 7 กับ 3 นะครับ ใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้จับวินได้นะครับผม เลข 3 ตัวนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข 6 นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข 6 นะครับ ก็จะเป็นที่ 6 7 1 6 3 0 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีทุกท่านนะครับช่วงเย็นนะครับเรามีนัดกันที่เพื่อนบ้านนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ